ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตลิ่งชัน นายปดิพัทธ์ สันติภาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล พร้อมนางพัศนีภูลสุขหรือก้อย ผู้เสียหายจากคดีทุจริตบ้านพักสวัสดิการทหาร และทนายความทำการยื่นฟ้องเอาผิดเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและพวกรวม ยี่สิบห้า คน ในฐานร่วมกันเป็นเจ้าพนักงาน รับยอมรับทรัพย์สิน และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นายปดิพัทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้หลังจากที่ตนในฐานะผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ในสภาชุดที่ผ่านมากรณีการทุจริตบ้านพักสวัสดิการทหาร ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนำไปสู่เหตุการณ์กราดยิงโคราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ท้าให้ส่งหลักฐาน จากนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้นำหลักฐานไปยื่นที่สำนักนายกรัฐมนตรี แต่ผ่านมา ห้า เดือนแล้ว คดีไม่มีความคืบหน้า ซึ่งในการอภิปรายที่ผ่านมาได้เปิดเผยหลักฐานที่ส่วนใหญ่มาจากผู้เสียหายคือคุณก้อย รวมทั้งคุณเบิร์ตนามสมมุติ ว่าการทุจริตบ้านพักสวัสดิการทหาร มีการเรียกรับสินบน ห้าเปอร์เซ็นต์ และอมส่วนต่างค่าบ้าน จนนำไปสู่ความกดดันของทหาร ทำให้เกิดเหตุกราดยิงที่โคราช เรื่องนี้เป็นที่รับรู้ภายในกองทัพแต่ไม่มีการลงโทษใดๆ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวต่อไปว่า จากการอภิปรายในวันนั้น พลเอกประยุทธ์แจ้งว่าหากมีหลักฐานก็ให้นำมายื่น และจะดำเนินการ แต่ผ่านมาถึงวันนี้กลับไม่มีความเคลื่อนไหวหรือการดำเนินการใด ผนวกกับช่วงที่ผ่านมาคุณก้อยต้องเผชิญกับความอยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นศาลทหาร การถูกกดดันในรูปแบบต่างๆ วันนี้จึงเดินทางมายังศาลอาญาคดีทุจริต เพื่อยื่นหลักฐานและเรียกร้องความยุติธรรมในอีกช่องทางหนึ่ง
สืบเนื่องจากการอภิปราย ตามญัตติ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง นะครับที่มีการอภิปรายเปิดโปงเรื่องของทุจริตกองทัพในเรื่องของโครงการบ้านพักสวัสดิการทหารจนนำไปถึงการกราดยิงโคราชนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นท่านที่ให้ข้อมูลโดยตรงกับทางทางพรรคก้าวไกลคือคุณก้อยนะครับก็จากการที่อภิปรายวันนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้บอกว่าให้ผมเนี่ยเอาหลักฐานมาให้เขานะแล้วจะมีการดำเนินการพวกเราก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีนะครับไปยื่นให้กับสำนักนายกแล้วก็มีการรับปากว่าจะมีการดำเนินการแน่นอนแต่ปรากฏว่าเวลาผ่านมานะครับไม่มีการดำเนินการใดๆแล้วคุณก้อยเองก็อยู่ในสภาวะของการต้องเผชิญความอยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นศาลทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนกดดันจากหลายๆช่องทางเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมายื่นเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่คุณก้อยจะสู้คดีซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางทนายนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาครับ
ด้านนายฤทธิ์พันพัวทนายความให้รายละเอียดของคดีว่าครั้งนี้ได้ยื่นฟ้องข้าราชการที่เป็นทหารในกรมสวัสดิการทหารบกจำนวน ยี่สิบสาม ราย และพลเรือนอีก สอง ราย ด้วยข้อหาเจ้าพนักงานเรียกรับเงินจากการประกอบการและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งข้าราชการที่ว่านั้นมีตั้งแต่ยศระดับนายพลจนถึงเจ้าพนักงาน โดยมีการกระทำความผิดถึง สองร้อย ครั้ง เป็นมูลค่าความเสียหาย สี่สิบสี่ ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินการร้องเรียนผ่านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
จึงเดินทางมาฟ้องร้องที่ศาลอาญาคดีทุจริตเพิ่มเติม
การยื่นฟ้องในครั้งนี้เรายื่นฟ้อง ข้าราชการที่เป็นทหารซึ่งอยู่ในกรมสวัสดิการทหารบกนะฮะมีด้วยกัน ยี่สิบสาม คน แล้วก็มีพลเรือนอยู่ในนั้นอีกสองคนนะฮะเราฟ้องในข้อหาเกี่ยวกับ การเจ้าพนักงานเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการคือจากโจทก์นะฮะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่ง ข้าราชการที่เราฟ้องนี้นะฮะมียศ สูงมากที่อยู่ในกรมสวัสดิการทหารบกเป็นถึงเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก ยศระดับนายพลก็มียศระดับนายพันก็มีนะฮะยันไปถึงเจ้าพนักงานข้าราชการที่อยู่ในสังกัดนั้น ซึ่งการฟ้องครั้งนี้ ข้าราชการที่เป็นทหารที่อยู่ในกรมสวัสดิการทหารบกนั้นกระทำความผิดด้วยกันถึงสองร้อยครั้งด้วยกันถ้าแล้วก็มีมูลค่าเสียหายถึงสี่สิบสี่ล้านบาท
แล้วก็เราต่อสู้ด้วยคนเดียวผู้หญิงคนเดียวนะคะกับครอบครัวตั้งแต่ปีหกสามซึ่งก่อนกราดยิงด้วยซ้ำนะคะซึ่งเราไปทุกช่องทางแล้วกลาโหมก็แล้วนะคะ กองทัพบกเราก็ไปนะคะแล้วก็พลเรือนนะคะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้อง ก็เป็นผลดีที่ว่าทางท่าน รัฐมนตรีว่าการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยค่ะเราเคยไปยื่นที่สำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นนะคะท่านให้เลขานะคะแต่เลขาเนี่ยไม่ได้มาเองให้เลขาของเลขามาอีกทีหนึ่งซึ่งเรื่องตั้งแต่กุมภานะคะหลังจากที่ท่านสสได้อภิปรายไปนะคะซึ่งก็คิดว่าทั่วประเทศเนี่ยก็คงเห็นแล้วว่าต้นตอของเหตุการณ์ยิงโคราชเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เนี่ยดีใจที่มีทางทนายนะคะทนายฤทธิ์พัวพันธ์แล้วก็มีของทนายเดโชที่เข้ามาช่วยเหลือก้อยนะคะเพราะว่าทนายท่านอื่นๆเนี่ยอย่างว่าแหละมันต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลนะคะผู้มีอำนาจในบ้านเมือง ครั้งนี้ก้อยหวังว่านะคะที่พึ่งที่สุดท้ายของก้อยนะคะก็คือศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะคะแล้วของก้อยคดีบางคดีก็ขึ้นศาลทหารซึ่งก้อยไปขึ้นมา สองสาม ครั้งแล้วนะคะที่ทหารเนี่ยเป็นผู้กระทำนะคะแต่ครั้งนี้วันนี้ที่ได้มายื่นของชุดนี้คือชุดแรกนะคะยังมีอีกหลายชุดชุดแรกนี้มีพลเรือนร่วมด้วยนะคะเราเลยได้ มาทางทนายก็เลยแนะนำในเรื่องทางด้านกฎหมายก็เลยต้องมายื่นที่ศาลนี้เพราะว่ามีทหารกับพลเรือนร่วมกันนะคะ